สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับผม เมื่อวานแอดลง รถไถคูโบต้า L3408 DT ไปครับโอ้โห แค่ ชั่วข้ามคืนนะครับ ขายได้เลยครับ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้ใจกับทางร้านนะครับ ขอบคุณลูกค้าทางไกลนะครับ จากบุรีรัมย์นะครับ ที่สั่งจองรถไถคูโบต้า L3408 DT นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักวันสองวันแอดไปส่งให้นะครับ วันนี้มารีวิวรถไถคูโบต้ารถไถใช้ในครัวเรือนนะครับ เป็นรถไถคูโบต้านั่งขับอเนกประสงค์นะครับ โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 14 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้สูบนงสูบน้ำเข้านงเข้านาได้นะครับผม มาพร้อมกับอุปกรณ์นะแอดให้อุปกรณ์ไป 3 ชิ้นนะครับ ก็มีใบมีดหน้านะครับ มีผาน3ผาน3แอดเปลี่ยนใบให้ใหม่นะครับ แล้วก็ แอดให้ขลุบไปอันนึงนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นอะไรเดีย มันก็ไม่มีแล้วเนาะมันเพราะว่ารถจริง ๆ รถตัวนี้ที่แอดซื้อมาเป็นรถของคูโบต้านะครับ เป็นรถตีเทิร์นนะครับ มันมาแค่ ใบมีดอย่างเดียวนะครับผมมันจะไม่มีพวกอุปกรณ์หลัง อุปกรณ์หลังแอดก็เอาจากของทางร้านให้นะครับ ก็คือแถมกันไปนะครับ ผมเอาไว้ลงนาให้อุปกรณ์ครบนะครับสำหรับคนที่ใครที่หารถคูโบต้าอเนกประสงค์ใช้งานอยู่ครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ เป็นรถคูโบต้าสูบเดียวราคาถูกเนาะประหยัดน้ำมัน ถ้า FC กำลังมองหารถใช้ในครัวเรือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในไร่ในสวนนะครับ แล้ว กำลังมองดูรถดัดแปลงหรือว่ารถเก่าญี่ปุ่นนะครับ อยากให้มองเป็นคันนี้นะครับ เนื่องจากมีอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวแอดพาเดินดูรอบๆนะครับผม ยางหน้าเป็นยางขอบ 15 นะ ให้อยู่ประมาณ 50%ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เป็นยาง 3 ร่อง อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ อันนี้คราบน้ำนี่คือแอดเพิ่งล้างไปนะครับล้างพอดีวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ล้างล้อซะหน่อยครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไอตัวฝาครอบสายพานก็ ถือว่ายังดีอยู่ครับตามสภาพอ่ะบางคันก็ไม่มีมานะ ถ้าใคร ดูในกลุ่มในอะไร อาจจะเห็น ที่เขาขายกันเฉพาะโครงนะครับ เฉพาะโครง ไม่รวมใบมีดหน้าก็ขายกันอยู่ 35,000 45,000 ประมาณนี้ ถ้ามีใบมีดหน้าก็อยู่ประมาณ 45,000 นะครับ เฉพาะโครงมันนะครับ ไม่รวมกับตัวเครื่อง วันนี้แอดนำเสนอให้เอาราคาโปรโมชั่นไปเลยครับ แอดให้ 62,000 บาทเนาะ เอาอุปกรณ์ไปเลย 3 ชิ้น มีใบมีดหน้า มีผาน3ผาน3เปลี่ยนใบให้ใหม่ แล้วก็มีขลุบให้ขลุบไปครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันรถมันไม่มีอุปกรณ์มาครับ ก็ถือว่าให้ขลุบไป ท่อนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พอดีท่อเดิมมันเป็นท่อแบบยกสูงเนาะ มันไม่ค่อยสวย เปลี่ยนให้ใหม่ครับ เปลี่ยนได้ครับ ก็สั่งแอดสั่งมาจากร้านรถไถนาเดินตามทั่วไปเนี่ยนะครับ เกียร์ก็ถือว่าแน่นทุกเกียร์อยู่ครับ ลองใส่ไม่หลุดนะครับ ยางหลังก็ให้อยู่ประมาณ 50-60%เนี่ยนะครับ ยางซูเปอร์สโตนดอกก็ยังพอได้อยู่เนาะ วิ่งตามท้องไร่ท้องนา ตรงนี้แตกนะครับ เนื่องจากเป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์กลาส แตกครับตำหนิครับ แตกครับ พูดกันตามตรง ถ้าไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วย ท้ายก็มีความแห้งอยู่นะครับ PTO นะ PTO ใช้งานได้เนาะ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ มันเป็นซีลชั้นเดียวนะครับ เหมือนซีลล้อรถพวก B24 นะครับ อันเดียวกันนะครับ แอดเติมน้ำมันไฮดรอลิกข้างหลังไปให้อีกครับ เนื่องจากลองวัดดูมันน่าจะพร่องนะครับ ก็เลยเติมให้ใหม่ โซ่ข้างนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ใช้ของรุ่น L 2000 นะครับ ทั้งสองข้างเลย เปลี่ยนให้ใหม่ครับ มาดูผานไถเนาะ ผานไถเปลี่ยนใบให้ใหม่ครับ เนื่องจากใบที่เดิมมาแล้วใบมันไม่สวยก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ 3 จานนะจริงๆน็อตร้อยนี่มันไม่มีมาเลยเนาะ อ๋อ แต่เขาเชื่อมไว้นะ เปลี่ยนใบให้ใหม่นะ เป็นลูกปืนแน่นทุกอันนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนให้ใหม่ เป็นใบตาเลยนะ ตาคันไถอะไรไม่รู้ครับ ใบ16 นิ้วครับ ก็สั่งมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหลังขวาก็ให้อยู่ประมาณ 50-60% นะครับ ยังใช้วิ่งตามท้องไร่ท้องนาได้อยู่ครับ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ โอ้โห ใช้เบาะของ L1 เลยตัวนี้ เบาะ L1 นะครับ เบาะเก่าไม่ได้เรื่องเลยครับ เขาเอาเบาะรถยนต์อะไรมาใส่ก็ไม่รู้ มาดูข้างเครื่องฝั่งนี้ก็มีความแห้งๆอยู่นะครับ พูดถึงเนาะ ก็สีสันก็ตามอายุเขาแล้วครับผม น่าจะอายุก็น่าตั้งแต่ปี 50 นะครับ รถคันนี้ไม่มีทะเบียนมานะครับ เป็นรถตีเทิร์นคูโบต้า เอกสารที่ให้ก็น่าจะเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายจากทางร้านเนาะ ว่าแอดเป็นรถตีเทิร์นนะครับ ไม่ได้ไปเอาจากที่ไหนมาครับ ก็อาจจะออกเป็นสัญญาซื้อขายให้นะครับ รับรองครับ ถ้าทางร้านไม่ได้ไปเอามาจากไหนนะครับ เป็นรถของศูนย์คูโบต้าเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่ายังดีอยู่เนาะ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ แบตพวกนี้มันเป็นแบต 60 แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวลองวัดค่าดู ถ้าเราวัดค่าตั้งค่า CAA ไปที่สัก 300 ครับ จริงๆรถทุกคันนะครับจากทางร้านแอดจะวัด แบตเตอรี่ให้นะครับเนี่ยแอดตั้งค่า CA ไว้300ถ้าแบตมันมีค่า CAA หรือว่าค่าการสตาร์ทมากกว่า300ก็จะเป็นถือว่าแบตดีนะแบตยังดีนะครับสภาพยัง 100% นะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ต้องยกวาล์วนะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง ปิดโทรศัพท์ไว้แป๊บหนึ่งเนาะ โอเคครับ เอาคันเร่งมานะครับ ก็ พร้อมแล้วก็สตาร์ท ยกวาล์วหน่อย เครื่องสูบเดียวก็จะสั่นประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะลองขับให้ดูอยู่นะ ติดง่ายนะครับ ต้องเดี๋ยวรอให้ช่างจากทางร้านมาขับให้นะครับเพราะว่า ไม่อยากจะขับมือเดียวเท่าไหร่ครับ โอเคครับผม ก็ เดี๋ยวขอ ดับก่อน สตาร์ท2ระบบนะครับก็คือระบบมือหมุนนะครับมือหมุนให้ของศูนย์คูโบต้าไว้นะครับมือหมุน ใส่ตรงนี้ครับ เลยสตาร์ทกุญแจก็ได้ครับ สตาร์ทกุญแจก็ต้องยกวาล์วหน่อยนะครับเนื่องจากถ้าเกิดเราไม่อยากให้เครื่องทำงานหนักหรือว่าไม่อยากให้ไดสตาร์ททำงานเยอะนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับยกวาล์วหน่อย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับลองขับ ได้ทุกเกียร์นะครับไฮดรอลิก ทำงานดีครับ PTO ทำงานใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ช่างมาขับดู สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับราคาตั้งไว้ 62,000 บาทนะครับผม 62,000 บาทตามเส้นทางแอดส่งให้ฟรีนะครับเนื่องจากเรามีรถขนส่งนะครับเป็นรถบรรทุกใหญ่ ครับนู่นอยู่จอดอยู่ตรงนู้นครับรถร้านเราเองครับ ก็ที่จะแถม ใบมีดหน้าผานหลังแล้วก็มีขลุบน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับเดี๋ยวเอาให้ไปเลยครับเป็นตัวทุบดินนะครับ ใส่กับไอ้ รถ KRT นี่แหละครับเพราะว่ามันมาจากคันก่อนๆนู่นแหละครับก็ไม่มีอะไรจะแถมก็เลยแถมขลุบให้ ถ้าซื้อใหม่ก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะ โอเคครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ 62,000 นะครับถ้าคิดว่ามันรถไถเอาไปช่วยงานดีกว่ารถ เขาเรียกว่าไงดีกว่ารถไถญี่ปุ่นหรือว่าดีกว่ารถ ไอ ประดิษฐ์นะครับ รถดัดแปลงครับ ก็มาเอาของคูโบต้าครับ ไม่ว่าจะเป็นสูบน้ำ สูบน้ำก็คือต้องปลดไอ้ตัวนี้ครับ ครอบสายพานออกแล้วก็พ่วงพญานาคเนาะได้เลยครับ หรือว่าจะเอาไปไถนาลากคงลากของได้นะครับ เอาไปดันขี้งัว ดันในไร่ในฟาร์มครับทำในฟาร์มก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ดันขี้งัว ดันดินเล็กๆน้อยๆปรับที่นะครับ ลากคงลากของลากน้ำเพราะว่ามีเกียร์ high low เนาะมีเกียร์เต่ากระต่ายนะครับ เป็นเกียร์ทดรอบ high low นะครับ มีเต่ากระต่ายนะ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ